สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูแคทนะคะชีววิทยา 1 ม.4 ของเรานั่นเองนะคะคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับสารอินทรีย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบทที่ 2 นั่นก็คือเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะเด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมว่าเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทใช่ไหมคะนั่นก็คือสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ซึ่งสารอนินทรีย์หนูเรียนไปแล้วมันมีน้ำและแร่ธาตุใช่ไหมคะสำหรับเรื่องนี้ลูกสารอินทรีย์หรือ Organic Compound นะคะนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนลิพิดกรดนิวคลีอิกและวิตามินนั่นเองนะคะก่อนอื่นลูกครูอยากจะให้นักเรียนทราบถึงวัตถุประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้ก่อนนะคะการเรียนเรื่องสารอินทรีย์ครูอยากจะให้นักเรียนสามารถอธิบายถึงโครงสร้างและองค์ประกอบหลักของสารอินทรีย์ได้และนอกเหนือจากนี้นักเรียนยังสามารถอธิบายถึงโครงสร้างและระบุหมู่ฟังก์ชันที่พบในสารอินทรีย์ได้ด้วยนะคะก่อนอื่นเลยลูกครูมีคำถามนะคะคำถามก็คือธาตุใดบ้างที่เป็นองค์ประกอบหลักของสารอินทรีย์ที่พบในสิ่งมีชีวิต นักเรียนลองคิดและเก็บคำตอบไว้ในใจนะคะหลังจากเรียนเรื่องนี้แล้วมาตรวจคำตอบตัวเองดูว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเนาะมาเริ่มกันเลยค่ะสารอินทรีย์หรือ Organic Compound นะคะถ้าพบในสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราจะเรียกเหมารวมเลยว่าเป็นสารชีวโมเลกุลหรือไบโอโมเลกุลนั่นเองนะคะคำว่าชีวะก็คือชีวิตใช่ไหมลูกมันก็คือโมเลกุลที่พบในสิ่งมีชีวิตนั่นเองหลักการจำง่ายๆนะคะซึ่งสารอินทรีย์ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะอยู่ในรูปของสารโมเลกุลขนาดใหญ่หรือเราเรียกว่าโพลิเมอร์นะคะซึ่งมันจะประกอบด้วยหน่วยย่อยๆหรือหน่วยเล็กๆนะคะที่เชื่อมกันด้วยพันธะเคมีเราเรียกหน่วยย่อยนี้ว่าโมโนเมอร์นั่นเองโดยธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักของสารอินทรีย์ก็คือคาร์บอนและไฮโดรเจนนะคะเราจึงเรียกว่ามันคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนั่นเองทีนี้นักเรียนตอบคำถามของครูได้หรือยังคะตั้งแต่ต้นคลิปว่าธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักของสารอินทรีย์คือคาร์บอนและไฮโดรเจนนั่นเองค่ะซึ่งสารอินทรีย์เนี่ยมีหลายชนิดใช่ไหมลูกและมีโครงสร้างหลักคือไฮโดรคาร์บอนดังนั้นสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างกันก็คือหมู่ฟังก์ชันนั่นเองลูกหมู่ฟังก์ชันหรือ functional group นะคะจะเป็นสารประกอบที่มาอยู่ร่วมกับโครงสร้างของไฮโดรคาร์บอนซึ่งมันมีผลอย่างไรต่อสารอินทรีย์แต่ละชนิดมันมีผลต่อรูปร่างโครงสร้างและคุณสมบัติทางเคมีซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีแตกต่างกันด้วยนะคะดังนั้นลูกหมู่ฟังก์ชันที่นักเรียนควรจะรู้จักมีอะไรบ้างนะคะมาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยกลุ่มนี้เราจะเจอในน้ำตาลซึ่งน้ำตาลมันก็คือคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมลูกนั่นก็คือตัวแรกลูกแอลกอฮอล์หมู่แอลกอฮอล์นี้นะคะตัวนี้คือไฮดรอกซิล มันคือออกซิเจนและไฮโดรเจนต่อร่วมกับหมู่ R หมู่ R ในที่นี้คือหมู่อัลคิลลูกคำว่าหมู่อัลคิลคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนั่นแหละนะคะ หมู่แอลกอฮอล์หรือไฮดรอกซิลเนี่ยเราจะเจอในกลีเซอรอลด้วย ซึ่งกลีเซอรอลนะคะจะเป็นองค์ประกอบหลักของไขมันและน้ำมัน หรือไตรกลีเซอไรด์นั่นเองนะคะ นอกจากในน้ำตาลจะเจอหมู่แอลกอฮอล์แล้วหรือหมู่ไฮดรอกซิลแล้วเนี่ยยังเจอหมู่อัลดีไฮด์และหมู่คีโตนด้วยในโครงสร้างของน้ำตาลแต่ละชนิดนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ กลุ่มถัดไปจะเจอในโปรตีน ซึ่งเป็นโครงสร้างอยู่ในกรดอะมิโน กรดอะมิโนเนี่ยเป็นโมโนเมอร์ของโปรตีนนั่นเองนะคะหมู่แรกก็คือหมู่อะมิโนนั่นเองนะคะ หมู่อะมิโนหลักการจำได้ง่ายๆเลยก็คือมีไนโตรเจนและไฮโดรเจน 2 โมเลกุล NH2 นั่นเองนะคะ หมู่อะมิโนจะต่ออยู่กับโครงสร้างไฮโดรคาร์บอน ซึ่งนอกจากหมู่อะมิโนแล้วในกรดอะมิโนยังจะมีกลุ่มคาร์บอกซิลด้วย หมายความว่าในโปรตีนเราจะเจอได้ทั้งหมู่อะมิโนและหมู่คาร์บอกซิลเนาะ ในหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยนอกจากจะเจอในกรดอะมิโนแล้วนะคะ ยังสามารถเจอในกรดไขมันได้ด้วย นั่นก็คือ fatty acid เป็นส่วนหนึ่งของสารอินทรีย์ที่เราเรียกรวมกันว่าลิพิดนั่นเองนะคะ แล้วครูอยากจะฝากอีกหนึ่งหมู่นั่นก็คือหมู่ฟอสเฟต หมู่ฟอสเฟตจะมีฟอสฟอรัสและออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะคะ หรือ PO4 2ลบนั่นเองเนาะ หมู่ฟอสเฟตนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเจอเยอะมากเลยในกรดนิวคลีอิกนะคะ นั่นก็คือ DNA RNA หรือสารทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ นอกจากในกรดนิวคลีอิกแล้วนะคะ ยังเจอในลิพิดนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในกลุ่มของฟอสโฟลิพิด มันเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ถึงจุดนี้แล้วนักเรียนทราบแล้วว่าหมู่ฟังก์ชันต่างๆที่พบในสารอินทรีย์มีอะไรบ้าง ซึ่งในคลิปถัดไปนักเรียนจะได้เรียนอย่างละเอียดเลย ถึงโครงสร้างและการระบุกลุ่มของสารอินทรีย์ชนิดต่างๆ ตั้งแต่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ลิพิด กรดนิวคลีอิก และวิตามิน ซึ่งครูคาดหวังว่าเมื่อนักเรียนเจอโครงสร้างของหมู่ฟังก์ชันในสารอินทรีย์ชนิดต่างๆแล้ว นักเรียนจะเรียกชื่อถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ